สวัสดีท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติศาสตร์พม่ารบกับอังกฤษนะครับ ประวัติศาสตร์พม่ารบประวัติศาสตร์สู้รบกับพม่า ไม่สิประวัติประวัติศาสตร์อังกฤษสู้รบกับพม่าเนี่ยเราจะต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับผมประมาณปี หนึ่งพันแปดร้อย กลางๆคริสตศักราชปี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับโดยประมาณกลางๆคริสตศักราชปี หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย หลังจากพระเจ้าประดุมแห่งพม่าได้สวรรคตไป พระเจ้าอยู่หัวแห่งพม่าที่เป็นศักดิ์ในครอบครัวของที่ว่ามีศักดิ์ที่ว่ามีศักดิ์ในครอบครัวของพระเจ้าประดุมก็ได้ขึ้นปกครองต่อ ตอนนั้นกองทัพพม่านั้นได้บุกตีเมืองที่อยู่ในอาณัติของอังกฤษนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยอังกฤษเนี่ยไม่พอใจจึงยกกองทัพมานะครับผมสู้กับพม่านะครับผมตอนแรกนี่ตอนแรกดูเหมือนว่าพม่าจะค่ะ ตอนแรกดูเหมือนว่าพม่าเนี่ย ตอนแรกดูเหมือนว่าพม่าเนี่ยจะสามารถขับไล่กองทัพอังกฤษไปได้นะครับแต่ไม่ใช่คุณผู้ชมกองทัพอังกฤษกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมพร้อมสามารถยึดเมืองทางตอนล่างของพม่าได้นะครับผม โดยเมืองที่ถูกยึดก็จะเป็นเมืองย่างกุ้งแล้วก็ หลายๆเมืองที่อยู่ทางตอนล่างของพม่าก็ถูกกองทัพอังกฤษยึดไว้ได้นะครับโดยตอนนั้นนะครับผมตอนแรกดูเหมือนว่ากองทัพพม่าเนี่ย จะสามารถบุกยึดเมืองในอาณาของอังกฤษได้สองเมืองแต่สุดท้ายก็ถูกอังกฤษ บุกมา บุกมาทวงคืนเมืองในตอนแรกแต่ก็ถูกกองทัพพม่าขับไล่ไปได้แต่ครั้งที่ แต่ครั้งแต่ครั้งไม่ใช่แต่ต่อมา กองทัพอังกฤษก็บุกมาตีพม่าจนพม่าเนี่ยเสียดินแดนที่ที่อยู่ในอาณาของอังกฤษอยู่แล้วที่ไม่ใช่ของพม่าไปเลยพร้อมกับได้เสียเมืองของตนเอง ให้กับอังกฤษด้วยนะครับผมก่อนที่พม่าตอนล่างเนี่ยจะกลายเป็นของอังกฤษบางส่วนนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมืองย่างกุ้งที่ว่าเป็นเมืองตอนล่างของพม่านะครับโดยตอนนั้นนะครับผมเวลาต่อมานะครับผมพม่าเนี่ยก็มีกษัตริย์องค์ใหม่นะครับก่อนที่ เอ่อกษัตริย์องค์นี้เนี่ยของพม่าเนี่ยจะได้ทำสนธิสัญญากับ อังกฤษนะครับผม เป็นการทำการค้า กับอังกฤษนะครับโดยต้องเสียเมืองทางตอนล่างให้กับอังกฤษนะครับผม อ่าครับผมก็คือพม่ากับอังกฤษเนี่ยเขาทำสัญญาสงบศึกกันแล้วก็สัญญาไมตรีกันนั่นแหละ โดยอังกฤษขอข้อแลกเปลี่ยนว่าเมืองทางตอนล่างของพม่าเนี่ยจะต้องมาเป็นของอังกฤษนะครับผมก็เป็นของอังกฤษไปนะครับซึ่งพม่าก็ยอมนะครับผมเพราะว่าทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้น พม่าเนี่ยนะครับผมหลังจากเสียดินแดนตอนล่างเรียบร้อยนะครับผม สนธิสัญญาตรงนี้ก็มีผลต่อความสงบสุขของพม่าและการค้าของพม่าด้วยนะครับผมตอนนั้นนะครับผมหลังจากกษัตริย์องค์เนี้ยของพม่าทำสนธิสัญญากับอังกฤษเรียบร้อยทำสนธิสัญญากับอังกฤษเรียบร้อยทำอะไรตามสนธิสัญญาที่ได้ตกลงกันไว้เรียบร้อย ลูกชายของ ของกษัตริย์พม่าองค์นี้ก็ได้ปกครอง ซึ่งท่านเนี่ยไม่ได้ทำตามสนธิสัญญาที่พระราชบิดาได้ทำกับอังกฤษไว้เลยทำให้กษัตริย์พม่าองค์นี้ได้เจอกับสงครามระหว่างอังกฤษกับพม่า ซึ่งสงครามระหว่างอังกฤษกับพม่าเนี่ยเลยทำให้พม่าเนี่ยเสียดินแดนอีกแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับผมเมืองเมาะตามะของพม่าก็กลายเป็นของอังกฤษด้วยนะครับ โดยตอนนั้นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย สงครามระหว่างอังกฤษกับพม่าก็ได้สงบสุขลงนะครับผมพม่าก็ได้ดินแดนของพพม่าก็ไม่ใช่สิดินแดนของพม่าก็กลายเป็นของอังกฤษไปนะครับ หลังจากที่สงครามระหว่างอังกฤษกับพม่าได้ทำการเกิดขึ้นนะครับผม อังกฤษเนี่ยก็สามารถยึดดินแดนบางส่วนของพม่าได้เพิ่มขึ้นนะครับ อังกฤษก็ได้ดินแดนของพม่าไปอยู่ในอาณาของตัวเองเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนนั้นเนี่ยประเทศพม่านะครับผมได้เปลี่ยนกษัตริย์นะครับผมก็คือเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ชื่อว่าพระเจ้าสีปอ ถ้ารู้จักกันในชื่อไทยก็คือพระเจ้าทีบอนั่นเองนะครับผมแห่งราชวงศ์ แห่งราชวงศ์คองบองนะครับ พระเจ้าสีปอ กับพระนาง ชื่ออะไรช่างมันเถอะไม่ไม่กล่าวดีกว่าผมจำไม่ได้ กับพระนางอะไรไม่รู้ พระนางที่ว่าเป็นพระมเหสี พระเจ้าสีปอ นะครับผม พระเจ้าสีปอกับพระนางกับพระนางคนนี้ที่ว่าเป็นพระมเหสีนะครับ ได้ทำการแบบเรียกง่ายๆเลย ได้ทำการแบบเอ่อ ได้ทำการแบบเอ่อปกครองอัง ได้ทำการปกครองแบบก็คือพระเจ้าสีปอ ได้ทำการปกครองประเทศพม่าได้ทำการปกครองประเทศพม่า แล้วก็พระนางคนนี้ที่ว่าเป็นพระมเหสีของ ของพระเจ้าสีปอก็เป็นพระมเหสี ก็เป็นพระมเหสีของพระเจ้าสีปอไปก็อาจจะเป็นราชินีของพม่าด้วย อย่าเรียกว่าพระนาอย่าเรียกว่าพระราชินีแห่งพม่า เพราะเขาไม่ได้เป็นพระราชินีเป็นแค่พระมเหสีของของพระมหากษัตริย์แห่งพม่าอย่างพระเจ้าสีปอ ตอนนั้นนะครับ บริษัท ตอนนั้นนะครับ บริษัทของพม่าที่ เหมือนแบบต้องจ่ายภาษีให้กับอังกฤษมั้งอยู่ๆมันก็ถูกยุบไปนะครับผม เลยทำให้อังกฤษไม่พอใจเลยส่งสารตรงนี้ไปในพระราชสำนักพม่า ซึ่งพม่าเนี่ยก็ก็เงียบกริบไม่ตอบกับอะไรกับอังกฤษว่าทำไม บริษัทพม่า ที่เป็นบริษัทที่ต้องจ่ายภาษีให้กับอังกฤษเนี่ยอยู่ๆมันก็ยุบไป โดยที่อังกฤษเนี่ยต้องการความจริงจากราชสำนักพม่า หรือต้องการความจริงจากทางรัฐทางการพม่า แต่ว่าก็ไม่ได้คำตอบอะไรกลับมาจากทางราชสำนัก หรือทางรัฐบาลพม่า หรือทางรัฐบาลพม่า หรือทางการพม่าเลยทำให้อังกฤษนั้นบุกยึด เมืองพม่าทันที พระเจ้าสีปอเรียกรวมเรียกพระเจ้าสีปอเรียกรวบรวมกำลังทหารเพื่อตั้งรับรับศึกนะครับผม โดยตอนนั้นพม่าเนี่ยได้ทำการขี่เรือจำนวน ห้าสิบสอง ลำ ผ่านแม่น้ำอิราวดีไปยังเมืองหลวงของพม่าอย่างอังวะนะครับผม ในตอนนั้นนะพระเจ้าสีปอได้เรียก ได้เรียกทหารพม่ารวมกำลังพลเพื่อตั้งรับรับศึกที่จะต้องต่อสู้รบกับที่จะต้องต่อสู้รบกับอังกฤษ ซึ่งตอนนั้นนะครับผมทัพของอังกฤษกับพม่าก็ได้ต่อสู้กันนะครับ ทหารพม่าได้เตรียมแนวรบ สำหรับต่อสู้กับอังกฤษไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะรบกัน แต่ด้วยความที่ว่าอาวุธของพม่าเนี่ยเป็นอาวุธแบบโบราณ แต่อาวุธของอังกฤษเป็นอาวุธที่แบบ พัฒนาและทันสมัยแล้ว เลยทำให้อังกฤษพิชิตพม่าได้ ก่อนที่อังกฤษนั้นจะเริ่มพิชิตพม่าไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ กองทัพพม่าก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ตอนแรกกองทัพพม่านั้น เสียกำลังพลไปเยอะมาก แต่กองทัพอังกฤษนั้นเสียกำลังพลเสียกำลังพลน้อยกว่ากองทัพพม่าซะอีก นะครับผมแม่ทัพพม่าที่ว่าเก่งๆก็ตายกันไปเยอะนะครับผมเจ้าเมืองของก็คือแม่ทัพพม่าที่ว่าเป็นเจ้าเมืองของของของเมืองพม่านั้นที่ว่ากษัตริย์ให้ให้แบบให้แบบส่งมาปกครองเนี่ยก็ยกกองทัพแบบโบราณเข้าต่อสู้กับอังกฤษแบบเต็มที่แบบใจรักชาติแต่สุดท้ายก็ตายนะครับผมก่อนที่พระเจ้าสีปอเนี่ยจะได้ทำการ ก็ได้ก็ได้ทำการเห็นว่าอังกฤษเนี่ยบุกเข้ามาในอังวะเรียบร้อย และกองทัพอังวะกับกองทัพอังกฤษเนี่ยก็สู้กันนะครับผมโดยกองทัพอังวะกับกองทัพอังกฤษสู้กันอังกฤษก็ชนะอยู่แล้วนะครับผมด้วยความที่ว่ากองทัพของ ของพม่าเนี่ยไม่ได้อัปเกรดอาวุธเลยทำให้เสีย เลยทำให้เสียก็คือกองทัพของพม่า มีอาวุธสงครามที่แบบเป็นอาวุธสงครามโบราณที่ใช้ตั้งแต่สมัยพระเจ้าอลองพญาพระเจ้าบุเรงนองอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พัฒนามาเป็นเวลานานไม่ได้พัฒนาอย่างต่อเนื่องจนทันสมัยเมืองอังกฤษ ไม่ได้พัฒไม่ได้พัฒนาต่อเนื่องจนทันสมัยเหมือนอาวุธของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษก็เลยแพ้ไปนะครับ พระเจ้าสีปอกับพระมเหสีถูกพาไปอยู่ที่อินเดียจนสวรรคตและพม่าหลังจากที่เสียเอกราชให้กับอังกฤษก็กลายเป็นของอังกฤษไปในที่สุด จนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็ได้รับเอกราชจากอังกฤษนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ